สวัสดีค่ะนักเรียนชั้นป .5 วันนี้เราก็กลับมาพบกันในชั่วโมงวิชาพละอีกแล้วนะคะ วันนี้คุณครูก็จะมาต่อจากคลิปที่แล้วนะคะ คลิปที่แล้วที่เราเต้นเพลงเราสู้ใช่ไหมคะ วันนี้เราจะมาต่อในจังหวะที่ 13 ค่ะ เดี๋ยวเราไปดูท่าเต้นกันเลยนะคะ
ก่อนจะดูท่าเต้น เรามาร้องเพลงกันก่อนนะคะ
บรรพบุรุษของไทยแต่โบราณ ปกบ้านป้องเมืองคุ้มเยา เสียเลือดเสียเนื้อมิใช่เบา หน้าที่เรารักษาสืบไป ลูกหลานเหลนล้นภายหน้า จะได้มีพระสุธาอาศัย อนาคตจะต้องมีประเทศไทย ไม่ยอมให้ผู้ใดมาทำลาย ถึงขู่ฆ่าล้างโคตรก็ไม่หวั่น จะสู้กันไม่หลบหนีหาย สู้ตรงนี้สู้ที่นี่สู้จนตาย ถึงเป็นคนสุดท้ายก็ลองดู บ้านเมืองเราเราต้องรักษา อย่าทำลายเชิญมาเราสู้ เกียรติศักดิ์ของเราเราเชิดชู เราสู้ไม่ถอยจนก้าวเดียว บรรพบุรุษของไทยแต่โบราณ ปกบ้านป้องเมืองคุ้มเยา เสียเลือดเสียเนื้อมิใช่เบา หน้าที่เรารักษาสืบไป ลูกหลานเหลนล้นภายหน้า จะได้มีพระสุธาอาศัย อนาคตจะต้องมีประเทศไทย ไม่ยอมให้ผู้ใดมาทำลาย ถึงขู่ฆ่าล้างโคตรก็ไม่หวั่น จะสู้กันไม่หลบหนีหาย สู้ตรงนี้สู้ที่นี่สู้จนตาย ถึงเป็นคนสุดท้ายก็ลองดู บ้านเมืองเราเราต้องรักษา อย่าทำลายเชิญมาเราสู้ เกียรติศักดิ์ของเราเราเชิดชู เราสู้ไม่ถอยจนก้าวเดียว
จังหวะที่13ลูกหลาน จังหวะที่14เหลนโหลน จังหวะที่15ภายหน้า จังหวะที่16จะได้มี จังหวะที่17พระสุธา จังหวะที่18อาศัย จังหวะที่19อนาคต จังหวะที่20จะต้องมี จังหวะที่21ประเทศไทย จังหวะที่22มิยอมให้ จังหวะที่23ผู้ใด จังหวะที่24มาทำลาย
ลูกหลานเหลนโหลนภายหน้า จะได้มีพระสุธาอาศัย อนาคตจะต้องมีประเทศไทย ไม่ยอมให้ผู้ใดมาทำลาย
เป็นยังไงกันบ้างคะเด็กๆทำได้กันหรือเปล่า คุณครูก็ขอฝากให้นักเรียนกลับไปฝึกนะคะ แล้วเราจะกลับมาพบกันใหม่ในคลิปหน้า ยังไม่จบนะคะ เดี๋ยวคลิปหน้าเรามาต่อท่าเต้นกันนะคะ แล้วพบกันใหม่ค่ะ สวัสดีค่ะ
3, 2, 1, let's go!